ในที่สุดแกนพีก็อัปเดตสักทีนะครับผมโดยรอบนี้แกนพีได้อัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนโดยนำเอาอีเวนต์ในการเก็บลูกกวาดกลับมาเพื่อเอาลูกกวาดนั้นไปแลกของแล้วก็หาชุดสีดำแบบผมสุดเท่และก็ยังนำเอาบอสเก่าๆกลับมานั่นคือบอสฮาโลวีนที่เราสามารถฆ่ามันเพื่อเอาหน้าไฟและอาวุธหอกของมันนั่นเอง และก็ยังมีเจ้าบอสฟักทองตัวโคตรใหญ่ที่ให้เราฆ่ามันเพื่อเอาของแต่งมาเสริมกำลังให้เราแข็งแกร่งขึ้น และวันนี้ผมน้องกรก็จะมาล่าอีเวนท์ที่ผมพลาดไปในช่วงฮาโลวีนที่แล้ว จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันได้เลย อย่าลืมกดติดตามด้วยผมโม สวัสดีครับคนอยู่กับผมน้องกรณ์นะมันน้องกรณ์ผมน่ารักแต่วันนี้เราก็กลับมาเล่น GPO กันอีกแล้วเว้ยโอ้โหไม่ได้เล่นโคตรนาน แล้ววันนี้นะครับผมก็จะกลับมาล่าอีเวนต์นะฮะของอีเวนต์วันฮาโลวีนนั่นเอง โอเคเราไปหาเกาะไปเลยดีกว่า อันดับแรกเราต้องมาที่เกาะไอของพวกไอเผ่ามิงนะอยู่โลกหนึ่งนะฮะก็มองไปทางทิศตรงนี้นะครับก็จะเห็นทางด้านของ เกาะอีเวนต์ของตัวพวกบอสและฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้านของการเก็บลูกอมนะโอเค เราไปกันเลย go ตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะเก็บลูกอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะต้องไปดูดิว่าตอนนี้มันมีอะไรมาเพิ่มใหม่ๆบ้าง หรือว่าจะมีแค่อันเก่าๆในไหนลองดูดิมีตะกร้าเก็บลูกอมทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนเดิมมีโอมีบูปินมีกล่อง legend มาแล้วก็ lantern เอามาทำแปะอะไรเนี่ยดูเหมือนว่าการเก็บลูกอมนะฮะก็เหมือนเดิมทุกรอบเลยนะก็คือเปิดไปแล้วก็เก็บลูกอมแบบนี้นะแต่ตอนนี้นะผมได้ชุดมาแล้วไม่จำเป็นต้องเอามาเพิ่มนะสำหรับใครที่อยากได้ชุดก็มาเปิดประตูหาเอาจนกว่าจะได้นะผมเล่นไปมากกว่า4ชั่วโมงเลยนะเผื่อจะได้ในรอบที่แล้วนะแต่รอบนี้มันได้แล้วนะไม่มีชุดใหม่มางั้นกูไม่เล่นแล้วกันอีเวนต์นี้
2 hours later.
โอเค ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงเกาะที่เราจะต้องมาฆ่าพวกบอสเพื่อเอาอาวุธและชุดของมันนั่นเองนะ รอบก่อนผมไม่ได้แต่รอบนี้ไม่พลาด โอเคมาบอสเกิดพอดีจัดไป เข้าไปเลยไหนดูดิคนอื่นเขาตีไปถึงไหนแล้วโอ้โหครึ่งหลอดเลยเหรอต้องรีบไปเก็บให้ได้ 5% ครับไม่งั้นเราจะไม่ได้ damage เอาละเข้าไปก่อนระดับแรก skill มันก็แรงอยู่นะเนี่ยแต่ไม่ใช่ปัญหา ขูดไปแล้ว เก็บง่ายๆอยู่เลย ทำไมมันตียากจังวะไม่มี skill ดีๆอยู่นะเนี่ยตัวผมไม่น่าเอาผล Phoenix ทิ้งมาเปลี่ยนเป็นผลพระเลยแต่ก็ช่างมาเถอะใช้ไปให้คุ้มมารอบนี้ต้องได้ต้อง drop แล้วแหละต้องให้ได้ง่ายๆเนอะนะจะว่า ตีก็ไม่โดน กวาดเขาให้นี่ไง โอ้ยมันวิ่งเร็วจังว่าตัวใหญ่เนี่ย <coughs> โอ้ยไอโชว์ นี่ไซบอกลืม up stack ไซบอกเยอะๆว่ะเสียดายอยู่นะ ค่อย up แล้วกันเนาะ ปึ๊บใกล้จะได้แล้วอีกนิดเดียว ต้องทำเสียงไหมเนี่ย ก็จะตายจะตายมันจะตาย ต้อง drop RPG แปะ เฮียทำเป็นเบาจังวะ up ตั้ง1,000เลยนะ แต่ยิงได้เรื่อยๆยิงได้เรื่อยๆตายทำไมตายทำไมได้ไหมได้ไหมเฮ้ยโอ้โหได้ด้วยอะไรเนี่ย คืออะไรวะ คืออะไรวะ ไหนเบิ่งก่อน มันคืออ๋อหน้ากากกระดูกทำไมมันให้เลือดน้อยจังวะ ถ้าเกิดมึงอลังการเหลือเกิน ไหนยิงดิ อยู่นิ่งดิอยู่นิ่งดิโอ้ยวับไปวับมาสายปืนอะไรนี่เหมาะกับบอสตัวใหญ่มากกว่าRPG ปิ้วไม่โดนไอ้มะขามยิงไงให้ไม่โดนวะ ชาร์จ ไม่โดนไม่โดนเลยไม่โดนสักนัดเลยไม่โดน <laughs> ไอ้นิ่มไม่อยู่เฉยๆว่าไอ้ชิบหายเอาเพื่อนหมุนหมุนโดนไหมน่ะไม่โดนหมุนคนละที่นะเพื่อนเอ๋ย ไปไหนแล้ว เอาโดนโดนโดนอยู่ นี่วางแถบไว้ โดนไหมไม่โดนไม่ได้ damage เลยชิบหายไอ้ปืนหานี่กูไม่ได้ damage เลยเอ้ยโดนโดนเพื่อน stun ให้ ยิงได้8ฮิต ไม่โดนไปไหนเยะ อยู่นิ่งๆดิจะยิง ไม่ได้ damage แล้วเนี่ยไม่ได้ damage แล้วเนี่ยชิบหายแล้วชิบหาย โอ้มันจะตายแล้วชิบหายแล้วกูไม่ได้ damage อย่าเพิ่งฆ่ามันเพื่อนโอ้ไม่ได้ damage ไอวีนเอ้ย เอาหนีไปเลยวิ่งหางจุกตูดไปดิ มาจังหวะนี้เอ้าทำไมกู warp ได้วะ โอ้ยสายปืนนี่มันดีกับบอสตัวใหญ่จริงๆใครมีไว้ควรค่าแก่การใช้งานมากเลยเนี่ยRPG ไปอยู่ยิงไม่โดนติดคือไอ้มะขามเอ้ยตัวนี้น่าจะ drop อยู่มั้งเนี่ยตัวที่แล้ว drop ง่ายนะเรามีคูณ2ที่ยังไม่ได้ใช้ตั้งแต่ season ก่อนนะแม่งอยู่มาโคตรนานเลย ใกล้ตายแล้วครับ เกตลิงเกตลิงเกตลิงจนเน็ต ping อุ้ยลบลบ ไม่โดนสักนัดอาจี แปะอุ้ยโดนอยู่นึกว่าจะไม่โดน ทำไมกูต้องทำเสียงด้วยวะเนี่ย มันจะไม่ต้องใส่เสียงเอฟเฟกต์ตอนตัดครับเป็นลูกที่เป็นเหี้ยอะไรกูเนี่ย ตายยังได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหมอุ้ย โอ้โหไม่ได้ไม่ drop เลย สิ่งวะ ตัวนี้จะ drop ไหมวะ ไม่ drop โว้มาขามเอ้ย เอาอยู่ดีไปแล้ววะเนี่ยเอาอยู่ดีอ้าว re เซิร์ฟเลย <laughs> เซิร์ฟอัปเดตเลยมันเอาอะไรมาเพิ่มวะเนี่ยผลมังกรเมื่อไหร่จะมาวะรอนานละ re เซิร์ฟแบบนี้น่าจะเอาผลมังกรมาหรือเปล่าทุกคน มั่วไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยยากเลยตัวนี้ต้องมาแล้วอะตัวนี้ต้องมาแล้วอัปเดตเซิร์ฟแบบนี้ดวงผมต้องมาไหนไหนเพื่อนรีบฆ่าดิปึ๊บ ไม่มีไอ้เหี้ยไม่ drop หาอะไรเลย เฮ้ยอะไรดอกว่าเชี่ยดูไม่ทันอะไรวะ ได้เขาเหรอ คืออะไรวะเอ้ยเขาทุกคนคือเขา มันของใหม่ของเก่าว่าเขาเนี่ยไม่รู้ได้มาแล้วครับคืออะไรวะโอ้โหได้มาลืมอัดเมื่อกี้ลืมอัดว่าตีบอสไหนดูดิเอาลืมเปิดดูดิแป๊บนึง ให้เลือดแค่ พูดมันให้น้อยจังวะ ของอีเวนต์จะให้น้อยมากเฮ้ยแต่ให้ความเท่เต็ม10เลยเนี่ยมีไฟบนหัวด้วย มาทุกคนตัวนี้ต้องมาแล้ว นั่งปั๊บกดให้แต้มมาไหมมาไหมมาไหมไม่มาไอวีนเอ้ยตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ตีไปเยอะแล้วนะ ตัวเล็กไม่ได้แต่ตัวใหญ่ต้องมานะปกติผมตีตัวเล็กไม่ได้แต่ตัวใหญ่ได้นะรอบนี้นี่คืออยากได้ไอ้โครงกระดูกพันรอบตัวคือตัวอะไรวะไม่รู้คำสาปอะไรของโทจินี่แหละ ได้ไม่ได้ <laughs> เซ็งเป็ด มาลุ้นมาลุ้น ได้แล้วได้แล้วแหละได้แล้วแหละจังหวะนี้ไม่มีมาอีกแล้วไอ้มะขาม ปรือ ตายตายตายมาดิดาบดาบอะไรสักอย่างเอามาสักอย่าง ได้ลมอีกแล้วไม่ได้มะขามอีกแล้ว โอ้โหเกลือ ไม่ drop อีกแล้วสิ่งว่ะ ต้องพากให้ด้วยเน็ตก็ปิง ได้ไหม ของดีของดีโอ้โหได้ครับอะไรวะเนี่ยอะไรวะ อ๋อ skill Q นี่เองผมก็นึกว่าของไอ้บ้า เปียงซัดให้ตายไหมได้ของดิจังหวะนี้ต้องมาแล้วดาบอาวุธไม่มีหาอะไรเลยอันนี้ drop ยากจังวะตัวนี้เนี่ย โอ้ตัวนี้ก็ไม่ drop เซ็ง ไป ตายไม่มาไม่มีไม่หาอะไรเลยหมดแล้วเหรอหมดของ drop แล้วเหรอวะโอ้ดวงหมดแล้วครับ แทกเขาให้ ต้องมาแล้วกูต้องมาแล้วไม่มาอีกแล้วไอ้นี่มัน drop ยาก ปิ้วก็ให้แปะ โดน damage ตายไหมตายแล้วแหละได้ยังได้ไหมได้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 หาหลายๆขาบเอ้ย ไม่ drop อีกแกไอ้เหี้ย ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยอ่ะปาก เฮ้ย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 ได้ว่ะได้ว่ะได้อะไรวะเฮ้ยได้หอกโอ้โหสุดยอดแม่งตีตั้งนานเพิ่งได้หอกมาถือว่าเป็นอาวุธที่เราได้มาสักทีครับหลังจากที่พลาดไปนาน ตัวนี้ก็ไม่ได้หาเลยเลยอ่ะ ตาย ใกล้ตายแล้ว ไม่ drop เฮ้ยสิ่งเว้ย นะมึงกับกูละ ต้องได้แล้วแหละทีนี้ขอดาบขอดาบขออะไรสักอย่างเอามาให้สักอย่าง อุ้ยชิไม่ใช่ระเบิดไม่ใช่ระเบิดอยากได้ของไม่ใช่ของไม่ใช่แบบนี้พี่ โอ้ไม่ได้อะไรเลยเซ็งว่ะ ขยี้เขาให้แล้วก็ แบะลงไปในพื้น ได้หุ้ยได้เสื้ออู้สุดยอดเลยได้เสื้อมันมาสักทีแต่ไม่ใช่ของ Legendary ว่ะแต่ว่าก็ถือว่าได้แล้วครับของ epic เสื้อมันค่อนข้าง <laughs> กูยังไม่ได้แต่งสีเลยสีมันออกเก่าๆไปนิดนึง ตาโอ้โหจะตายอยู่แล้วยังจะปาไม่ กราดเขาให้ ไม่ drop ไม่มีอะไรเลย กระแทก คู ตายทำไมไม่ตายง่ายทำไม ชาร์จพลังให้ ยับบีบ แล้วก็แปะ อัพเต็มพื้นอัพเต็มพื้นกูทำ damage ขนาดนี้ต้องได้แล้วนะต้องได้แล้ว นะเว้ย ขอหน่อยไอหัวไฟที่เขาว่ากันนั้นนะไม่มีเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลย ปรือโอ้ตาย <laughs> เหี้ยเอ้ยตายพร้อมมาเลยไม่มีอะไร drop เลยมะขามป้อม เซ็งมาเริ่มเหนื่อยแล้วครับทุกคนเริ่มขี้เกียจแล้ว ที่ตัวสุดท้ายได้ของทุกคนโอ้โหว่าจะตีตัวนี้เป็นตัวท้ายแม่งได้ของเฉยเลยได้อะไรมาวะโอ้ยหน้าจอมืดแป๊บนึงได้อะไรเอ่ยได้โอ้กูแสบหูโอ้ยได้ดาบ โอ้โหได้อาวุธมาครบ2ชิ้นแล้วเป็นอะไรที่สุดยอดมากดาบแต่กูอัพปืนมาซะเต็มเลยไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหได้มาครบแล้วครับได้2อันหอกกับดาบ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe น้องกรนะโหมาล่าอีเวนต์ครั้งนี้หลังจากที่กลับมาเล่น GPO ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกนะถึงอีเวนต์มันจะดูเก่าไปนะเพราะว่ามันเอาจากรอบก่อนมามันเหมือนไม่ได้อัปเดตนะมันเหมือนเอาอันเก่ามาแต่มันก็ยังมีบอสมีอะไรที่ออนใหม่ๆที่เข้ามานะฮะอย่างเช่นบอสอยู่ที่เลิฟปาร์คแต่ผมยังไม่ได้ไปตีนะ แล้วก็ไปตีทีหลังแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้น้องกรลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายใครเป็นสมาชิกได้เล่นเซิร์ฟ VIP ฟรีนะจ๊ะสมัครแค่ไม่กี่บาทเองจุ๊บๆโง่